ไม่ทุกคนโอเคหมดพี่ไม่สุงสิงกับใครพี่เป็นคนไม่สุงสิงกับใครเพราะพี่ไม่รู้จักใครแล้วก็ใครก็ไม่รู้จักพี่พี่ก็ไม่แคร์แต่ว่าพี่ แอบแบบคอมเมนต์น้องแซนนิดนึง ดูจัดแจงดูเยอะมากดูมั่นใจเวอร์ดูเป็นแบบ อยาก present ตัวเองมากดูแบบบล็อกเพื่อนทุกคนเลยแบบดูแบบ แต่ดีนะหนูน่ารักหนูเป็นคนเป็นคนดีนะหนูอาจจะมั่นใจในตัวเองมากไปหน่อย
ขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่นะพี่มองแล้วหมั่นไส้
เจ๊ด่าเหมือนโดนด่าด้วย เพราะว่าข้างนอกเราก็เป็นข้างนอกนะคะ เราก็เป็นแบบนั้น
ความมั่นใจเป็นสิ่งดีนะแต่ถ้าเกิดมันมากเกินไปอ่ะกลายเป็นที่หมั่นไส้ของคนอื่นหรือเปล่า
ก็มั่น มั่นเลยแหละ แล้วก็อยากจะแสดงทุกอย่างให้ภายในเจ็ดวันนี้เขารู้ไปเลย
คือเกดเป็นคนตรงๆตามภาพที่เห็นเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเทป on air ออกไปคนดูเขาดูออกอะเนาะว่าใครเป็นยังไง
พูดก็ดีค่ะ เขาเอาคนนี้แหละมากัดกับฉันแน่ๆ
มันมันเอาความมั่นใจมาจากไหนวะที่จัดแจงทุกอย่างพยายามจะแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค้านในใจหลายเรื่อง เราไม่ได้จะแสดงออกหรือมีตัวตน เปิดเผยได้มากเท่านี้ถ้าในใช้ชีวิตประจำวัน แต่อันนี้มันในระยะเวลาที่มันจำกัด แล้วก็อยากแสดงความเป็นตัวเอง แล้วถ้าผู้ชายชอบเราก็คงต้องชอบที่ความเป็นเรา
ลุกออกหน้าออกตาแบบทำให้ทุกคนหมั่นไส้ขนาดนั้นน่ะ
ไม่บางทีหนูอาจจะไม่รู้ตัวไงแบบสมมุติว่านะยกตัวอย่างอันอันที่พี่เห็นนะ
อ่ะ
ไอยกตัวอย่างอันที่พี่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือว่าจ๋าอย่างเงี้ยกำลังแบบแอลกับผู้ชายเลยอยู่อย่างเงี้ยหนูก็อยากมีบทบาทขึ้นมาพูดแทรกเขาจนแบบ คือแบบ การอยู่รวมกันน่ะถ้าเกิดคนอื่นน่ะเขาลงสนามอยู่เขากำลังจะแอลผู้ชายของเขาแต่หนูก็ไม่ผิดนะที่หนูจะพยายามสร้าง character ของหนูให้เด่นน่ะพี่ก็ไม่ผิดแต่พี่มองแล้วว่ามันได้แบบนี้ มันสูสีกับกูดีกูชอบ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ตัวจริงๆ
ผู้แข่งขันแบบเนี้ยพี่ชอบเขาพยายามจะเด่นน่ะจะเด่นน่ะจะข่มทุกคนจะเด่นแบบ จะโชว์ว่าแบบผู้ชายคนนี้ก็ชอบเขาผู้ชายคนนี้ก็ชอบเขาผู้ชายคนนี้ก็ชอบเขาแต่ถ้าคนมองอย่างเป็นกลางๆอ่ะ มีแต่เขาวิ่งเข้าหาผู้ชายนะ
มันก็จะมีขัดขัดกันหน่อยหนึ่งเพราะว่าก็เป็นคนที่มั่นไปเลยมั่นสุดอะไรเงี้ย
หนูก็อยากจะถามพี่เขานะว่า คือพี่จะเอาคนไหนอะอะไรอย่างเงี้ย หนูจะได้แบบไม่ต้องไปยุ่งกับผู้ชายของพี่อะไรอย่างนี้
พี่ว่ามั่นใจไม่ผิดแต่ว่าเราควรจะบอก
เผาๆ
ขอบขอบเขตความมั่นใจของเขานิดนึงเพราะไม่งั้นเพื่อนอ่ะ เขาจะเกลียดเอา พี่เป็นคนปากร้ายแต่พี่เป็นคนไม่เกลียดใครอ่ะก็ถ้าด่าพี่ก็ด่าเลยบอกอีดอกแรดมากอีนี่นมก็ลายตูดก็ลายใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ด่าเลย แต่ว่าแต่แบบ
อือฮึ
แต่คือว่ามั่นใจไม่ผิดนะเพราะว่าคนเรามีสิทธิ์มั่นใจในตัวเองแต่มั่นใจยังไงไม่ให้น่าเกลียดอ่ะ พี่ว่าน่าจะโอเคสุดอะ ถูกปะล่ะ
ถูกค่ะ วันไหนมันก็ต้องใส่อยู่ดีเพราะเอามาเท่านี้ฟิกจำกัดไม่ได้ยกตู้เสื้อผ้ามาเลือกได้ว่าแบบ เฮ้ยคนนี้วันนี้เฮ้ยแต่งอย่างนี้ว่ะแล้วเราต้องแต่งอย่างนี้ด้วยป่าวะเราต้องแต่งตามเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละมัน
บิกินี่ได้เราไม่ติด แต่คุณจะบิกินี่แล้วคุณนมลายกับตูดลายเป็นแผนที่ประเทศโลกไม่ได้ การที่คุณกระโดดลงไปว่ายน้ำกับผู้ชายแล้วกางเกงในเข้าวินตูดเป็นจีสติงแล้วลอยแผนที่ทั่วโลกขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้
คือรู้ตัวเองคือไม่ต้องให้มีใครมาพูดย้ำหรือว่าก็ได้มั้งอะไรเงี้ยอืมแต่ก็ไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ